ใจเพชรพลทอง ต้องมีวงตั้งมันโอ้ยคงไว้ให้ทานเห็น พอคำผิวแม่วันทา บ่เคยเฮ็ดเล่น เล่นเคยดังเด่นเป็นขวัญใจ แถวเขตของผู้ไทย โอ้ยกะซาไก่แต่ข้าวปูน จนตกมาทางรุ่นผมสินใช้ได้เสพต่อ นำสายเลือดคุณพ่อคือหมอลำเลือดลอยเลือนถอยห่าง ดอกบ่มี แม้นว่าในยุคนี้เรื่องขันแข่งกันหัวหมุน ไผผู้มีนายทนมาซอยหนุนกระดังได้ ผมสินใช้เอาใจขา ศิลปินชาวนาขอเป็นมาต่อรอง แข่ง ขอเอาแห่งพ่อกับแม่มอบให้ถึงใจที่ดอกเพียงทำ ขอน้ำใจแฟนทุกกรรมาน้ำซอยดอกน้ำนุ่น ขอเพิ่งบุญ ในเด้อยาย ได้เพิ่งบุญน้ำสุนทาน เถื่อมีงานให้ไปจ้างพ่อปู่ทานให้เที่ยวทอง พอได้ฝากชื่อเสียง พอได้ฝากผลงานไว้กับพวกพี่น้องโอ้ยลุงป้าให้ส่งเสริมแน่เด้อ ผมสิขอเริ่มสร้างวงใหม่ ให้มีเสียง ขวัญใจเพชรพลทอง อย่าสู่ลืมเด้อแฟน โอ้ย ฝากซื้อเสียงโอ้ยแน่เด้อทาน สวดๆครับผม
สวดสัว
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆสำหรับเสียงปรบมือครับผมอ่ะบัดนี้กับมันมวลกับ ท่านรองทินกรกับแม่ครู่พิสมัย
สะอ่อนเสียง ยาอายสินชัยเพชรพ้นทอง อยากฟังสะดอกเสียงสุดจังหน่อยจังเสียงสุดเนาะ รอบหน้าเนาะ เดี๋ยวมาเห็นพ่อคู่แม่คู่ อาทิเช่น แม่ครู่สมัยพรแม่นภาสวยคือเก่า
พี่ นี่ใครครับ
อันนี้ เดี๋ยวเห็นคุณแม่พี่สมัยเพชรลมโชยกับคิดพ่อนางไอ
นางไอ
แม่น
เอามันบ่เข้ากันก็บอกเงาะป่านะที่บอกให้
อันนั้นสังทองเงาะปลามันคนละเรื่อง
อะคนละเรื่อง
คนละเรื่องคนละเรื่องออกลงไปซะก่อน
เอาให้แต่งตัวบอกเงาะมาให้หยังสนะ
อันนั้นเล่นเรื่องหยังนี่ เจ้า
เอาผมสิเป็นผาดำโอผาแดงเพราะว่าเห็นนางไอเด้
ผาแดงนั่งไอ้หมอนั่นเล่นสังทองงอปลา
ที่เสรจนาบาน
เอามันคือเล่นคนละเรื่องจังสั้นบัด
สองเรื่องควบ
สามกับสะใภ้น้าหมาข่อยนั่นเด้
โอ้ที เอาสามเรื่องควบเลยเนาะโอเคครับ ขออนุญาตก่อนได้ไหมพูดด้วย เห็นนางไอแล้วที่เป็นพระเอาที่เป็นพระ